วันนี้ซื้อไปถ้าไม่อิ่มกลับมาซื้อบอกด้วย
จะเติมให้อีก
ครับแม่ครัวคนนี้ผมขอไม่เทวดาใช้เสียงไทยเหมือนรจนาเลือกคู่อ่ะ
เออ
พระสังยังอยู่ในนั้นนะแต่ผมไม่รู้อยู่ที่ไหนเลยบุญเจ้าไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะช่วยเจ้าเมื่อบุญบารมีจะเพียบพร้อมฟ้าดินก็ห้ามเจ้ามาอยู่ผมตั้งร้านวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนาหกสาม
ค่ะเป็นยังไงพี่
ครับ มันเยอะดิเยอะจนเรารู้สึกตกใจโอ้โหทำไมทำไมเยอะขนาดนี้ก็จะ
ค่ะพี่แดงเปิดร้านเก้าโมงสิบเอ็ดโมงหมด
ร้านอาหารที่นี่สั่งข้ามคืนนะครับสั่งเย็นวันนี้นะครับพรุ่งนี้มารับ
เออ แอปหาคู่นี่ใช้ไม่ได้แล้ววัดอะไรนะขออีกทีวัดอะไร
จะเรื่องแบบ วัดวัด
คือถ้าเอาคัตเตอร์มาตัดแบ่งครึ่งเนี่ยคือกินได้สองคนน่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl ค่ะพี่ก้อยนะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่แถวถนนพระรามเก้าค่ะจุดที่ยืนอยู่เนี่ยนะคะคือพระรามเก้าซอยสี่ค่ะสำหรับร้านที่จะมากินวันนี้นะคะก็เกิดจากที่พี่ก้อยไปเห็นใน TikTok เลยอะค่ะแล้วพอเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะนะคะเขาบอกว่าปังมากๆเลยค่ะช่วงเที่ยงๆเนี่ยจะชุลมุนสุดๆเลยนะคะถ้าใครที่อยากรู้นะคะว่าเขาขายอะไรและหน้าตาเป็นยังไงอะเดี๋ยวไปคุยกับเขาแล้วไปกินพร้อมๆกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้กันคนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็ทักทายสร้างบรรยากาศดีๆในคอมเมนต์เลยค่ะเดี๋ยวไปกินไปคุยกับเจ้าของร้านเขาพร้อมๆกันเลยนะคะไปด้วยกันค่ะไปค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่แดงก้อยค่ะ
ครับ
ค่ะชื่อร้านพี่แดงว่าอะไรคะ
สวัสดีครับร้านอาหารตามสั่งร้านแดงเจ็ดสิบแปดครับผม
แดงเจ็ดสิบแปดอ๋อแล้วร้านเปิดปิดกี่โมงพี่
ครับ ร้านพร้อมขายเก้าโมงครึ่งปิดบ่ายสามครับ
เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามพี่แดงมีวันหยุดไหมคะ
ครับแต่ถ้า เก้าวันวันจันทร์หยุดนะครับวันจันทร์วันจันทร์หยุดครับ
อ๋อวันเดียววันจันทร์ใช่ไหมคะค่ะ แล้วพี่แดงมีตามสั่งอะไรบ้างเมนู
ตอนนี้ที่ฮอตที่สุดก็เป็นกะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบนะครับที่ฮอตที่สุดแล้วก็ตามมาก็กับกะเพราเนื้อสดแล้วก็เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับเอ็นตุ๋นนะครับที่ตามมาแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อ๋อ เออ แล้วพี่แดงเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวคิดราคาเดียวเลยครับห้าสิบบาท
เออ
นะครับถ้า
ตามสั่ง
ตามสั่งก็ถ้าเป็นข้าวผัดธรรมดาข้าวผัดหมูก็ห้าสิบบาท
ค่ะ
แต่ข้าวผัดหมูกรอบก็หกสิบบาท
ก็คือเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
อ่าห้าสิบบาท
อ๋อพี่แดงแล้วอะไรหมดเร็วสุดอะคะ
หมูกรอบอะครับ
แล้วที่บอกว่าหมดเร็วนี่คือเร็วแค่ไหนอะพี่
สักสิบเอ็ดโมงก็จะหมด
พี่แดงเปิดร้านเก้าโมง
ครับ
สิบเอ็ดโมงหมดหูยแสดงว่าสั่งตั้งแต่หมูกรอบเลยเหรอคะ
ครับ ก็สั่งข้ามคืนนะครับ
ค่ะ
ร้านอาหารที่นี่สั่งข้ามคืนนะครับสั่งเย็นวันนี้นะครับพรุ่งนี้มาทานพรุ่งนี้มารับทาน
เออ ค่ะ อ๋อ
นะครับถ้าไม่อย่างนั้นไม่ไม่ไม่ได้ทาน
เดี๋ยวนะคือจอง
ครับ ครับ
จองข้ามวัน
ครับ
โอ้ สั่งจานเดียวเนี่ยอิ่มไหม
ผมจะตักอาหารใส่ใส่จานแล้วถามเขาว่าอิ่มไหมเขาบอกว่าอิ่มนั่นหมายความว่าอิ่มครับ
ค่ะ เออ อ๋อหมายความว่าพี่แดงจะโชว์ข้าวให้ดูก่อนว่าเอาแค่นี้หรือจะเพิ่ม
ใช่ใช่ครับ ครับได้ครับ
บอกได้เลยว่าจะเอาข้าวเยอะข้าวมากข้าวน้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บอกได้เลย ครับครับ ครับเราอยากให้ทุกท่านที่เดินเข้ามาในอิ่มเพราะร้านทั่วๆไปเนี่ยผมก็ไปทานนะผมไปทานไปทานก็ไม่เห็นเขาถามผมว่าว่าอิ่มไหมนี่
เออ
แต่ของผมนี่ผมบอกพอไหมครับแล้วผมก็จะย้ำกับลูกค้าทุกท่านนะครับว่าวันนี้ซื้อไปถ้าไม่อิ่มกลับมาซื้อบอกด้วย
จะเติมให้อีก
ครับ
โหอันนี้คือมันฝังใจเราใช่ไหมเวลาเราไปกินร้านอื่นนะ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือผมก็คงจะต้องผูกโยงกับแม่ครัวคนที่ผมขอแม่เทวดาทุกวันนี้เราก็คุยกันว่าเราเปิดร้านมาปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือผลกำไรอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็ได้ผลกำไรอันดับต่อไปเราเราได้ดูแลลูกลูกค้า
อืม ค่ะ
นะครับให้เขาได้มีความสุขเราได้ได้ได้เขาเรียกอะไรนะเอาเอาได้
แบ่งปัน
อ่าแบ่งปันนะครับ
ใช่ไหมคะ
พี่แดงหมายความว่าไงเหรอแม่ครัวคนนี้ขอมาจากเทวดาเทวดาที่ไหนพี่
ใช่ใช่ ผม เอ่อเป็นพระยานารายณ์ทรงครุฑประทับบนพระราหูของวัดไตรมิตรโดยสร้างโดยเจ้าคุณธงชัยครับ
เออ
เอ่อณเวลานั้นมันเป็นชีวิตที่แย่มากๆเลยครับอยากอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเราแต่ไม่ไม่ไม่มีพอไม่มีปุ๊บผมก็ไม่รู้จะหาที่ไหน
เออ
นะครับผมเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จเรื่องเรื่องครอบครัวครับผมก็เลยขอจากเทวดาไม่ไม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับใช้เสียงไทยเหมือนรจนารจนาเลือกคู่
เออ
พระสังยังอยู่ในนั้นนะแต่ผมไม่รู้อยู่ที่ไหนเลยตอนคุยกันแล้วก็เปิดกล้องในลุ้นโอ้โห
จริงเหรอ
จะรุ่นไหนเนาะจะรุ่นไหน
วัดอะไรนะขออีกทีวัดอะไร
วัดวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับเยาวราชเนี่ยครับผมโดยเจ้าคุณธงชัย
วัดไตรมิตรโอ้โหใกล้ๆนี่เองนะแสดงว่าแอปหาคู่นี่ใช้ไม่ได้แล้วไปวัดไตรมิตรนี่ได้แน่นอน
อันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อครับถ้าเราเชื่อว่ามีผมว่าก็มี
ค่ะ
บุญเจ้าไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะช่วยเจ้าเมื่อบุญบารมีจะเพียบพร้อมฟ้าดินก็ห้ามเจ้ามาอยู่ผมเปิดร้านผมตั้งร้านวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนาหกสามผมอยากจะขายไลน์แมนเพื่อให้คนเห็นทำยังไงก็ไม่ได้
เออ
ทำยังไงก็ไม่ได้
ค่ะ
เดือนแรก
ค่ะ
ลูกค้าที่มาทานเนี่ยเขาก็ทานนะนะครับแต่เขาก็บอกลุงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เขาก็เขาก็รีวิวลง
เออ เออ
TikTok สามวันยอดดูห้าหมื่น
แล้วหลังจากที่ลง TikTok ไปปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวันรุ่งขึ้น
เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเข้าซื้อของผู้บริโภคครับ
ค่ะเป็นยังไงพี่
ครับ เยอะดิเยอะจนเรารู้สึกตกใจโอ้โหทำไมทำไมเยอะขนาดนี้เคยขายวันละห้ากิโลเป็นวันละสิบกิโลนี่สิบสองกิโล
ค่ะ คนที่ทำอยู่ข้างหลังก้อยนี่ใช่ไหมที่เทวดาส่งมาพี่เขาชื่ออะไรคะ
ครับ ครับ ชื่อแดงครับ
โอ้แดงคูณสองเลยใช่ไหมคะค่ะ
ครับครับชื่อก็เหมือนกัน
เออ
นะครับ
มาครบหมดแล้วค่ะมากินข้าวกันนะคะแต่มีความรู้สึกว่า <laughs> ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยช่วงนี้รู้สึกตัวเองกินจุยังไงก็ไม่รู้อะไปแต่ละร้านนี่คือให้ปริมาณแบบว่าบิ๊กบึ้มมากเลยค่ะมาดูกันนะคะว่าพี่ก้อยสั่งอะไรบ้างนะจานแรกตรงหน้าพี่ก้อยเลยค่ะนี่ข้าวผัดกากหมูหกสิบบาทราคานี่แอบยิ้มกริ่มในใจเลยตอนจ่ายเงิน แล้วก็จานขวามือพี่ก้อยเนี่ยนะคะ ข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะหกสิบบาท อ่าจานนี้นะคะตรงกลางเลยโหน่ากินสุดๆเลยค่ะ อันนี้คือข้าวคะน้าทะเลค่ะดูดิแต่เยอะมากเลยค่ะกระจายเต็มจานเลยหกสิบบาทเนี่ยหิวสุดๆแล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ไทยแท้ต้องได้กินนะคะคือข้าวหมูกรอบพริกแกงโหระพาค่ะหกสิบบาทเหมือนกันค่ะ
ไม่เห็นข้าวเลย
ไม่เห็นข้าวใช่อยากจะบอกว่าแบบ ตอนรีวิวนี่จะเครียดมากเลยว่าจะกินยังไงเนี่ยอ่าแล้วก็ของตากล้องนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวตากล้องเขาจะกินไปพร้อมๆกับเรานะคะไม่ต้องกังวลค่ะไม่ต้องห่วงอ่าข้าวกะเพราหมูกรอบค่ะหกสิบบาทนะคะ ไอ้ประเภทแบบว่าตั้งราคาเต็มๆแล้วแบบให้คูปองส่วนลดมาเนี่ยไม่ต้องเลยอันนี้แบบเหมือนลดราคามาแล้ว <laughs> กินเลยยังไม่ต้องปรุงนะคะจะได้รู้รสตั้งต้นเขา อืม ตะก้อง เรานึกว่ามันจะไม่กรอบนะ อืมข้าวผัดรสเขาจะออกเค็มๆแล้วก็มีความเผ็ดพริกไทยอะค่ะถ้าสมมุติใครสั่งให้ลูกหลานกินที่ยังเป็นเด็กเล็กๆอะต้องบอกให้เขาเบามือเรื่องพริกไทยหน่อยนะคะแต่เข้มข้นมากเลยอะคือไม่ต้องโรยน้ำปลาเลย ส่วนตัวชอบกินข้าวผัดแล้วก็บีบมะนาวนะคะแต่คิดว่าจะบีบแค่มะนาวแล้วก็เติมพริกในน้ำปลาลงไป เราเอาตัวน้ำปลาออกเพราะว่ารสแรกอะมันโอเคอยู่แล้วค่ะนี่ดูเลย อืม ใช่เลยอะกากหมูเยอะมากเยอะมากๆแล้วก็ยังไม่วายนะคะดัดจริตอะ <laughs> สั่งกากหมูแยกต่างหากมาอีกอะกลัวไม่สะใจถ้วยนี้คือสามสิบบาท
เอาไปคืนได้ไหมไปคืนเขาได้ไหม
โอ้ไม่รู้ดิก็คืออยากกินเอากลับบ้านได้ไหมมันกรอบอะเดี๋ยวกัดให้ดูนะกัดให้ดูอีกทีอันนี้กากหมูนะคะไม่ใช่หมูกรอบนะ บ้าไปแล้ว ปกติอะพี่ก้อยมักมักจะเห็นไอ้ข้าวผัดกากหมูอะตามพวกร้านแบบริมน้ำภัตตาคารหรือแบบสวนอาหารน่ะ เขาจะไม่ได้ผัดสไตล์นั้นนะคะที่มีแต่ข้าวกับกากหมูนะอันนี้คือเขาจะมีผักมีอะไรมาให้ด้วยเหมือนข้าวผัดปกติเลยค่ะเป็นข้าวผัดสไตล์สไตล์บ้านๆน่ะ อืม ที่ร้านของพี่สองแดงเนี่ยนะคะเขาจะเพิ่งคิดค้นไอ้สูตรน้ำพริกกากหมูออกมา <laughs> เขาฝากพี่ก้อยแบบช่วยแนะนำให้หน่อยเขาภูมิใจเสนอมากนี่ดูพี่ก้อยลองแบบชิมก่อนนะคะ อืมกรอบ กรอบนะคะแต่มันจะน้อยกว่าไอ้กากหมูสดๆเนี่ยที่มีทุกวันอย่างเงี้ยกระป๋องนี้สองขีดเจ็ดสิบแปดบาทค่ะ เค็มๆเผ็ดๆ
ก้อยรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงมีกากหมูอ่ะเขาใช้น้ำมันหมูไงเขาเจียวน้ำมันหมูเอง
อ๋อคือหมายความว่าปรุงอาหารทุกอย่างด้วยน้ำมันหมู
ใช่ใช่
อ๋อเจ๋งอะในจานนี้มันจะมีกุ้งแชบ๊วยอยู่สองตัวนะคะแต่จริงๆมองมองดูแล้วเหมือนเขาจะเน้นปลาหมึกนะคะงานนี้จะขายปลาหมึกเป็นหลักค่ะกุ้งก็จะตัวเล็กนิดนึงนะสองตัว อืม จังหวะกินโดนในน้ำราดอะ ที่มันฉ่ำๆหน่อยอะอร่อยค่ะไข่แดงเยิ้มๆไข่ใจแข็งอะไม่ละลายให้รู้ไปดู อืม ดีมากหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ จัดจ้านมากเลยตากล้องหน้าแดงปะ <laughs> คือรสจัดจ้านมากเลยแต่แต่รู้สึกว่าริมฝีปากอะร้อนเผาไปหมดแล้วนะตั้งแต่จานแรกอะเขาใช้พริกอะไรอะ
เขาจะเป็นพริกผัดที่เขาปรุงขึ้นมาเอง เหมือนคล้ายๆเอาพริกแห้งไปผัดกวนกับพริกเผาอะไรประมาณนั้นนะ
อืม จริงเหรอ
เออ
แต่บอกตรงๆเลยจานเนี้ยถ้าสั่งกินจานเดี่ยวอะ ไปไม่ถึงดวงดาวค่ะเผ็ดมากเลย น้ำมูกไหลแล้วเนี่ย มาค่ะจานสุดท้ายแล้วนะเหงื่อแตกอันนี้คือหมูกรอบพริกแกงโหระพานะคะ อันนี้อร่อยเขามีรสเค็มเลยนะคะแต่มันจะมีความหอมใบโหระพาคล้ายๆกินหอยลายผัดพริกเผาอะค่ะแต่มันเป็นหมูกรอบ เดี๋ยวขอกลับมาที่ชอบที่ชอบหน่อยนะคะข้าวผัดกากหมูค่ะ ดีจริงๆเลยอะถ้าสมมติว่าสั่งกลับบ้านเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยจะแบ่งไว้แบบครึ่งหนึ่งอะเหมือนเค้กอะอีกครึ่งหนึ่งอะไว้กินอีกวันหนึ่งอะได้สบายมากๆเลยค่ะ ในความคิดเห็นของพี่ก้อยนะคะร้านแดงเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะคะเขามีครบทุกองค์ประกอบที่สตรีทฟู้ดไทยแท้ดั้งเดิมควรจะเป็นเลยนะคะเป็นร้านที่เราสามารถใส่รองเท้าแตะแล้วก็แบบสวมกางเกงขาสั้นเนี่ยมานั่งกินได้สภาพแวดล้อมโดยรอบของร้านแดงเจ็ดสิบแปดเนี่ยถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆแต่ก็อยู่ใจกลางเมืองที่โอบล้อมด้วยตึกสูงเต็มไปด้วยชาวออฟฟิศและหน่วยงานราชการต่างๆเมนูที่พี่ก้อยกินในวันนี้คนทำอ่ะไม่ได้ชั่งตวงวัดอะไรนะคะทุกจานเนี่ยเขาทำจากความรู้สึกจากความเคยชินที่ทำอยู่ทุกวันรสชาติก็เลยเข้มข้นจัดจ้านทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนจากเนื้อสัตว์เรียกว่าจัดมาให้แบบไม่มีกั๊กในปริมาณที่จุใจจริงๆค่ะบวกกับราคาที่สมเหตุสมผลจะเรียกว่าไม่แพงหรือถูกก็ว่าได้นะคะซึ่งพี่ก้อยว่าชาวออฟฟิศหลายคนเนี่ยน่าจะถูกใจร้านแบบนี้ไม่น้อยเลยค่ะถ้าใครที่ออกมากินข้าวนอกบ้านแล้วร้านที่กินเนี่ยต้องนั่งสบายจานอาหารที่เสิร์ฟมาก็ต้องสวยเพื่อที่จะถ่ายรูปโชว์เพื่อนลงโซเชียลได้เนี่ยร้านนี้บอกได้เลยว่าไม่เหมาะกับคุณนะคะแต่ถ้าคุณชอบบรรยากาศแบบกินไปได้ยินเสียงแม่ค้าคุยกับลูกค้าเรื่องโดนหวยกินมีเสียงแตรรถแทนเสียงดนตรีที่ได้ยินตลอดทั้งวันพนักงานออฟฟิศโต๊ะข้างๆกำลังบ่นถึงความงี่เง่าของลูกค้าว่ามีมากแค่ไหนคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์ด่านักการเมืองทุกพรรคแบบไม่เลือกข้างและไม่กลัวว่าใครจะได้ยินด้วย <laughs> ถ้าคุณคุ้นชินกับบรรยากาศเหล่านี้ร้านแดงเจ็ดสิบแปดพระรามเก้าซอยสี่คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะตะกี้จ่ายเงินแล้วโอ้โห ยังมีเงินเหลืออยู่เพียบแล้วก็อิ่มไปถึงอีกสามมื้อข้างหน้าเลยตุนไว้เลยค่ะ ตะกี้จุดที่พี่ก้อยนั่งกินเนี่ยนะคะมันจะอยู่ในโซนบ้านของเขาค่ะตอนที่พี่ก้อยมาฝนมันปรอยๆพี่ก้อยก็เลยขออนุญาต move เข้ามาใต้ชายคานิดนึงนะคะถ้าใครมากินก็น่าจะเป็นเต็นท์ตรงนี้ค่ะเขาก็มีอยู่หลายที่นั่งอยู่เหมือนกันนะคะขอบคุณทุกคนที่กินเป็นเพื่อนพี่ก้อยนะคะถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ก้อยคนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็ไปตามต่อกันได้ใน Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ค่ะไปก่อนนะคะเจอกันร้านหน้าอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ